มาดามมาเล่านอกรอบให้ฟังว่าเขาคุยกับประธานฟีฟ่าเรื่องนี้เรื่อง สามจุดศูนย์ แล้วประธานฟีฟ่าพูดกับมาดามว่า you จะไปทำศูนย์ฝึก จริง ๆ อันที่น่าสนใจจริง ๆ มันคือ stadium นะ เพราะในประเทศ you มันยังไม่มี stadium ที่แบบที่มันดีดีพอในยุคนี้อะราชมังเนี่ยเราเจอปัญหากันมาบ่อยมาก การเดินทางนู่นนี่นั่นก็ฟีฟ่าเองอะเป็นคนพูดเรื่องสนามศุภเพราะเขารู้สึกว่ามันเขาชอบ เขาบอกว่ามันเป็นอันหนึ่งมันเป็น World Heritage มันจะเป็นมรดกโลก คือมันเป็นโครงสร้างเก่าที่มันมีเรื่องราว อาจจะถูกจดเป็นแบบนั้น แล้วก็มาดามแป้งเองเขาก็ได้ได้เข้าไปคุยกับจุฬาเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นของจุฬา แล้วมาดามแป้งเองเนี่ยเขาก็เป็นศิษย์เก่าจุฬา แล้วคนที่เป็นหัวตอนนี้เหมือนเป็นอาจารย์ ของมาดามแป้งหรืออะไรของคณะเนี่ยประมาณนี้นะ ผมจำรายละเอียดไม่ได้ มันเลยทำให้การคุยครั้งนี้ง่ายขึ้น อาจดูเป็นไปได้ แล้วเขาไปคุยมาแล้วรอบนึง แล้วมันก็ผนวกกับการที่ฟีฟ่ามาบอกว่าชอบ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยศูนย์ คือเอาวันเนี้ยกูเห็นดราม่าบางคนพูดเรื่องศูนย์ฝึกอะที่พูดประมาณว่าตกลงศูนย์ฝึกจะไม่ทำแล้วเนี่ย กูเลยอยากรู้ว่าศูนย์ฝึกอะ มันจะถูกมีไว้ทำเพื่ออะไรบ้างตอนเนี้ย ถ้าเราจะอยากมีนะ อันนี้คือไม่ได้ขัดนะ แต่แค่เราอยากรู้เพราะว่าวันนี้ในใน part ของศูนย์ฝึกจริง ๆ หรือสนามซ้อมจริง ๆ หรือหรือ facility ต่างๆ แล้วเนี่ย วันนี้เราดันมีของ บี จี ที่ support ถูกไหมตั้งแต่ที่พักใกล้ มีสนามซ้อมหลายสนาม มี facility มีฟิตเนส มีนู่นนี่นั่นที่มันก็ใช้มาในตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา หลายๆคนที่ปักธงเรื่องศูนย์ฝึกอะต้องดูว่าเรามองเรื่องของการทุ่มเงินตรงนั้นไปเพื่ออะไรบ้างอ่าผมไม่ได้ขัดนะ อันนี้ผมแค่ตั้งคำถามฟีฟ่าเขาก็เลยมองว่า เฮ้ย you จะไปทำศูนย์ฝึกทำไม ทำไม you ไม่ทำ stadium ดีๆ ที่มันดีพอต่อในช่วงเวลานี้ แล้วมันก็มีโปรเจกต์ไอ้ฟีฟ่า สามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ เนี่ย ที่เหมือนไทยเนี่ยจะได้เงินตรงเนี้ยฟีฟ่าเห็นพ้องประมาณว่าไอ้ร้อยล้านตรงเนี้ยเอามา renovate สนามศุภเลย มันตอบทุกอย่าง ใจกลางเมือง การเดินทางไม่มีปัญหา อยู่ใกล้ห้าง เป็น Entertainment Complex ที่อยู่รอบข้าง เก็บโครงสร้างเก่า เอาเงินทุ่มลงไปเพื่อทำทุกอย่างให้มันทันสมัย พอจบไลฟ์นะ กูไปบิวมาดามต่อ มาดามครับ ดีครับ ไม่งั้นราชมังในทุกวันนี้เจอปัญหาครับ ไปแม่งก็รถติดครับ ของกินกว่านู่นนี่นั่น แล้วก็เห็นเจอปัญหาคนบ่นครับ ไปเนี่ยครับมาดาม บรรยากาศรอบข้างก็ดี ถ้าทำให้ดีเดินทางรถไฟฟ้าก็ง่าย แล้วก็แล้วเราก็จะกลายเป็นภาพของการที่ฟุตบอลมันจะกลายเป็น entertainment ครับ มาดามก็ โอ้ดีค่ะเต้โอเต้อ่ากูก็ใส่เลย บิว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 